ตอนนี้นะคะเก้าโมงเช้าสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟังอยู่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแต่ละช่องทางตอนนี้เข้ามาติดตามฟังติดตามชม พยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้คุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแต่ละช่องทางด้วย สวัสดีคุณซ่าหรือเปล่าคะ คุณแอนนี่ คุณเฟิร์นที่เด็ดๆ สวัสดีรวมถึงทักทายคุณนราที่ชมอยู่ในแพลตฟอร์มเดิมด้วยนะคะ วันนี้คุณธิติพลศรีไตรรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการพร้อม รายงานข่าวพยากรณ์อากาศเริ่มที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับยังคงเห็นร่องมรสุมนะครับพาดผ่านของบริเวณของภาคใต้ตอนล่างนะครับรวมถึงอ่าวไทยตอนล่างด้วยนะครับลักษณะเช่นนี้เองยังคงทำให้บริเวณของภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยครับยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่องอยู่ครับ
ค่ะ ทักทายคุณชวนพิษ สวัสดี morning ค่ะ คุณกบอันดามัน สวัสดีคุณกบด้วยนะคะ สวัสดีขอบคุณคุณชวนพิษที่แชร์พยากรณ์อากาศเช้าวันนี้ไปให้พี่น้องทางฝั่งขอนแก่นอีสานได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับในช่วงเช้านี้นะครับจะเห็นกลุ่มเมฆกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับตั้งแต่บริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะครับจนถึงสามจังหวัดแล้วก็รวมถึงอ่าวไทยตอนล่างด้วยครับ
คุณธิติพล คุณธิติพลคะขออภัยค่ะ แพลตฟอร์มเดิมภาพยังไม่สไลด์เปลี่ยนค่ะ
อ่า
แพลตฟอร์มใหม่เปลี่ยนแล้วแต่แพลตฟอร์ม
ของผม ของผมเปลี่ยนแล้วครับ
หรอ ทำไมของดิฉันมันยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวนะ ดิฉันขอไปดูที่หน้าจอ ที่หน้าจอก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ คุณธิติพล คุณชวนพิษ ตอนนี้หน้าจอยังเป็นแผนที่อากาศผิวพื้นอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ยังไม่ได้เป็นลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมไหมคะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะ
อืมเห็นนะ อาจจะ
ไม่เป็นไร
อินเทอร์เน็ตหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะมันน่าจะเป็นที่เน็ตค่ะ เน็ตมันน่าจะช้า มันน่าจะ delay ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ยังไม่เปลี่ยน หน้าจอยังไม่เปลี่ยน แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ เรา ออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่อยู่ในเวลานี้นะคะ ขออภัยด้วยที่เน็ตอาจจะไม่ค่อยเป็นใจ ฝนตกตกมันก็อาจจะ delay มันก็อาจจะช้าสักหน่อยค่ะ สไลด์ไหมคะอ่าโอเคเปลี่ยนแล้วค่ะนำเสนอต่อเลยค่ะลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะเห็นเมฆนะครับกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเนี่ยครับค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับบริเวณตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะครับรวมถึงอ่าวไทยใต้ตอนภาคใต้ตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยตอนล่างนะครับค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วก็จะมีฝนเข้าต่อเนื่องอยู่ครับ
ค่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรค่ะ
ครับเรดาร์ชุมพรนะครับเช้านี้จะเห็นว่าค่อนข้างจะโล่งแล้วนะครับไม่พบกลุ่มฝนนะครับในช่วงเช้านี้ครับ
อ่ะมันไม่เปลี่ยนมันไม่สไลด์ค่ะ มันมันไม่สไลด์
สงสัยมันช้า
ใช่ใช่มันมันน่าจะช้างั้นเราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของวันนี้ใช้เรดาร์สทิงพระหรือหาดใหญ่คะ
อ่าสทิงพระครับ
ค่ะได้ค่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วย
สทิงพระนะครับ
ต่อ
อย่างที่บอกไปนะครับตอนต้นเองนะครับก็จะมีกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่พื้นที่ของชายฝั่งนครศรีธรรมราชนะครับเข้ามาในพื้นที่ด้านในเองนะครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาพัทลุงนะครับกระบี่ตรังนะครับรวมถึง สงขลานะครับปัตตานีนราธิวาสแล้วก็เข้าถึงพื้นที่ด้านในเข้ามาเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะครับในช่วงเช้านี้ครับ
ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เราเราภาพยังไม่เปลี่ยนไปจนถึง สทิงพระเลยชุมพรไปแล้วค่ะ สทิงพระสทิงพระโอเคไปแล้วนะคะโอเคให้เห็นภาพอีกรอบหนึ่งนะคะนั่นคือภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระคุณกิตติพจน์สวัสดีค่ะฟังอยู่นาทวีคุณ อวยชัยสวัสดีค่ะท่านรองพยาวสวัสดีจากชุมพรสวีชุมพรอากาศดีไม่มีฝนว้าวสวีอากาศดีไม่มีฝนเหรอคะดีจังค่ะท่านรองพยาวคะอ่าโอเคแล้วก็คุณอวยชัยจากชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้ฝนมากไหมครับรอพร้อมกันไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเลยค่ะคุณทิติพลคะ เดี๋ยวรอสไลด์เปลี่ยนโอเคเปลี่ยนเรียบร้อยค่ะ
ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออก ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับวันนี้ก็ยังคงเน้นฝนนะครับตอนกลางถึงตอนล่างของภาคนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะครับรวมถึงถึงสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับยังคงมีหนักหลายพื้นที่แล้วก็มีหนักมากนะครับเกณฑ์ฝนเก้าสิบมิลนะครับหรือร้อยมิลเนี่ยก็ได้บางแห่งนะครับส่วนตอนบนเองนะครับชุมพรขึ้นไปนะครับจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอาจจะมีฝนเล็กน้อยนะครับทางชุมพรนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสครับยังไงฝากเตือนพี่น้องนะครับเนี่ยนี้ก็ฝนก็
ค่ะ
เยอะค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยเฉพาะตอนกลางตอนล่างเองนะครับอาจจะมีท่วมในหลายพื้นที่แล้วก็
อือฮึ
อาจจะมีเรื่องของ น้ำล้นตลิ่งบ้างนะครับบางที่นะครับในเพราะ ในพื้นที่ลุ่มต่ำหรือว่าระบายไม่ทันนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับหรือว่าเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากฝนยังคงต่อเนื่องอยู่นะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างนะครับส่วนพี่น้องชาวเรือเองนะครับก็ให้ระมัดระวังในการเดินเรือนะครับเรือเล็กควรงดจากฝั่งช่วงนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับคลื่นค่อนข้างจะแรงอยู่ครับคุณครับ
อืม สังเกตดูแถบสีก็จะทราบใช่ไหมคะ คุณธิติพลว่าพื้นที่ตั้งแต่สุราษฎร์ลงมาจนถึงใต้สุดนราธิวาสปริมาณฝนจะยังคงหนาแน่นในพื้นที่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณธิติพล
ใช่สังเกตง่ายๆอย่างภาพเรดาร์เมื่อกี้ก็ยังคงหนาแน่นนะครับเข้ามาเป็นระยะแล้วก็ยังคงต่อเนื่องอยู่นะครับในช่วงวันนี้เองครับ
อืม อือฮึ ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดที่อยู่นะคะ ติดตามระวังแล้วก็เฝ้าข้อมูลนะคะ จากทางเพจทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก คุณชวนพิษคุยเข้ามาจากขอนแก่นนะคะ วันนี้ขอนแก่น สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศา ส่วนคุณกิติพจน์รายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่าสอบถามเส้นทางก่อนเดินทางที่สายด่วนทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก น่ารักมากคุณกิติพจน์รบกวนคุณทิติพลตอบคำถามคุณอวยชัยสักหน่อยค่ะ วันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์ฝนจะมากประมาณสักมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไหมคะ
ครับวันนี้เองทางสุราษฎร์เองฝนก็เริ่มลดน้อยลงไปนะครับแต่ยังมีฝนเข้า เป็นระยะแต่ว่ามันก็เน้นทิ้งระยะห่างไปบ้างนะครับอาจจะเข้าบ้างแต่ว่าเข้าบางช่วงครับทางตอนล่างแถว
อือฮึ
ชัยบุรีพระแสงเข้าอยู่บ้างครับจะเป็นฝนจากนครเข้ามาครับ
อืม อืมยังไงคุณอวยชัยระมัดระวังด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ครับพยากรณ์จังหวัดสงขลาเองนะครับยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีหนักได้บางช่วงนะครับจะเห็นว่าลักษณะของตัวสัญลักษณ์เองจะมีฝนต่อเนื่องทั้งวันเลยนะครับวันนี้อีกวันนึงครับยังเฝ้าระวังอยู่ครับโดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งหรือพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างที่บอกไปพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดลักษณะของน้ำระบายไม่ทันหรือว่าน้ำท่วมบางแห่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ คือวันนี้จังหวัดสงขลาเราที่ทางคุณทิติพลรายงานอยู่นะคะ วันนี้ฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน มีโอกาส ฝนจะซาหรือฝนจะหยุดขาดเม็ดสักบางช่วงไหมคะ คุณทิติพล
อาจจะเป็นบางพื้นที่ครับพื้นที่ในในเนี่ยอาจจะมีเว้นช่วงบ้างนะครับแต่ว่าในพื้นที่ชายฝั่งเองนะครับทางแถวทางสิงหานครลงมาจนถึงชนะเทพาเนี่ยฝนยังเห็นว่าความหนาแน่นเนี่ยยังเข้าคงมาคงเข้ามาต่อเนื่องนะครับแต่ว่าทางบริเวณของคาบสมุทรเองนะครับจะเห็นว่าวันนี้ต่างจากเมื่อวานตรงที่ว่าฝนจะเริ่มเลื่อนลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับตั้งแต่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
โซนสทิงพระสิงหานครเนี่ย
อือฮึ
หรือว่าสิงหานครเอ้ยตั้งแต่ สิงห์พระขึ้นไปเนี่ยฝนก็เริ่มลดน้อยลงไปนะครับแต่ว่าทางสิงหานครลงมานะครับฝนก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ
นาทวีที่คุณอ่าคุณอะไรนะคุณกิตติกุอะไรนะคะคุณคุณกิตติพงษ์อยู่นาทวีเป็นยังไงคะฉ่ำไหมคะ
ฝน
ฉ่ำเหมือนพื้นที่อื่นไหมคะ
ก็ยังคงเข้าพื้นที่ด้านในนะครับก็ขยับลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับวันนี้พรุ่งนี้เองก็ฝนก็ พื้นที่ด้านล่างเองเฉพาะทางแถวนาทวีสะบ้าย้อยจะนะเทพาเนี่ยก็ยังคงมีฝนต่อเนื่องอยู่นะครับในเฝ้าระวังวันนี้อีกวัน แล้วก็อีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับยี่สิบสามก็เริ่มจะดีขึ้นครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศนะคะแนะนำว่าก่อนจะเดินทางในแต่ละเส้นทางนะคะรบกวนสอบถามข้อมูลสายด่วนทางหลวงเหมือนที่คุณกิติพจน์บอกนะคะหนึ่งห้าแปดหกได้เลยค่ะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้จะเห็นว่าไม่เกินสามสิบสักพื้นที่นะครับเพราะว่ามีฝนชุ่มฉ่ำแล้วก็มีมวลมีอากาศเย็นด้วยนะครับตอนบนก็สูงสุดแค่ ยี่สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอำเภออำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ค่ะ
จะเห็นว่าอุณหภูมิต่ำสุดนะครับทางตอนบนของภาคนะครับก็เริ่มเย็นลงแล้วนะครับอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ
คุณธาราการ์เด้นจากท่าแซะชุมพรอากาศเย็นลมแรงทางนู้นท่าแซะฝนเยอะไหมคะคุณทิติพล
ครับถ้าแซะเองนะครับวันนี้เองฝนน้อยลงแล้วครับเหมือนที่ท่านรองพยาบอกนะครับก็
อ่าฮะ
ฝนก็มีอากาศเป็นลมลมมาเป็นช่วงๆนะครับอากาศเย็นในตอนเช้านะครับแต่ว่าเรื่องฝนเนี่ยก็ลดน้อยลงไปครับ
ค่ะฝนจะน้อยนะคะคุณธาราการ์เด้นนะคะเราไปปิดท้ายปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้วันนี้แถบสีแดงแสบอ่าแถบสีชมพูปรากฏเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานไหมคะคุณทิติพล
ก็ใกล้เคียงจากเมื่อวานนะครับแต่ว่าพื้นที่เนี่ยขยับจากด้านบนลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับประมาณฝนเจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้จะเห็นว่าพื้นที่สีแดงกับสีม่วงเนี่ยขยับมาทางตอนล่างมากขึ้นนะครับทางแถวสุราษฎร์ตอนล่างจนถึงสามจังหวัดนะครับก็จะมีฝนหนักในหลายพื้นที่แล้วก็มีหนักมากบางแห่งนะครับวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่
อ๋อค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับที่ตำบลบางจากนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อืมแล้วเห็นมีบางพื้นที่ของนครศรีธรรมราชบางพื้นที่บางตำบลของจังหวัดพัทลุงเห็นมีน้ำท่วมแล้วเห็นมีอ่าเจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือมีการอพยพผู้คนในบางพื้นที่ไปแล้วค่ะคุณทิติพลคะ
ครับก็ในบางพื้นที่นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับต่อสู้นะครับในพื้นที่เสี่ยงเองต่างๆนะครับถ้าอพยพได้ก็อพยพไปเถอะครับเพราะว่าเป็นการเตือนของหน่วยงานราชการนะครับ
อืม อือฮึ ปภด้วยใช่ไหมคะ
ในการใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้มันจะมีตัว
อืม
cell broadcast นะครับที่เตือนในหลายพื้นที่ใช่ใช่เป็นข้อความขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับก็ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเองนะครับก็เชื่อฟังนะครับข่าวสารจากทางหน่วยงานราชการนะครับถ้ามีโอกาสอพยพได้ก็อพยพดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารจากทางหน่วยงานที่ข้องหรือว่าศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ตะวันออกอย่างใกล้ชิดนะครับช่วงนี้เองครับ
ใช่ที่เตือนทางโทรศัพท์มือถือ อืม ค่ะ ค่ะ เราจะปิดท้ายด้วยประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับช่วงนี้เองนะครับวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับยังคงเตือนอยู่นะครับตอนนี้วันนี้เป็นฉบับที่เก้าแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของเตือนของฝนหนักถึงหนักมากนะครับบริเวณของภาคใต้แล้วก็เรื่องของคลื่นลมแรงด้วยนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสามเนื่องจากร่องมรสุมนะครับภาคฝั่งตอนล่างจนถึงอ่าวไทยตอนล่างนะครับรวมถึงจะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกำลังค่อนข้างจะแรงนะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้นะครับลักษณะที่นี้วันนี้เองยังคงมีฝนหนักนะครับในหลายพื้นที่นะครับก็มีหนักมากบางแห่งตั้งแต่สุราษฎร์ลงมานะครับจนถึงสามจังหวัดนะครับฝากเตือนย้ำย้ำอีกรอบนะครับพี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนหนักถึงหนักมากนะครับแล้วก็ฝนสะสมนะครับที่ทำให้เกิดของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือว่าน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งได้นะครับรวมถึงพื้นที่อุ้มน้ำหลายวันเนี่ยในบริเวณของลาดเชิงเขาอาจจะมีของดินโคลนถล่มได้ด้วยส่วนบริเวณ
ค่ะ
พี่น้องชาวเรือนะครับให้ระมัดระวังในการเดินเรือนะครับแล้วก็เรือเล็กควรจากฝั่งในช่วงนี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับเนื่องจากคลื่นลมค่อนข้างจะแรงนะครับต่อเนื่องจนถึงวันที่ยี่สิบสามครับ
อืม ค่ะ ตอบคำถามคุณดีฟซีจากสิงหนคร อ่า แล้วก็อำเภอเมืองฝนจะเว้นช่วงบ้างไหมคะ วันนี้พรุ่งนี้ค่ะ คุณทิติพลคะ
วันนี้ช่วงสักเที่ยงเที่ยงสายๆเนี่ยพอจะมีซาซาอยู่บ้างนะครับแต่ว่า
อืม
ลักษณะของฝนแบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงกลางคืนถึงช่วงเช้านะครับแต่พอช่วงสักเที่ยงเที่ยงสายๆเนี่ยยังพอมีซาซาเว้นช่วงอยู่นิดนึงแต่ว่ามันจะมาอีกทีในช่วงเย็นค่ำเหมือนเดิมครับ
อืม โอเค ตอบข้อมูลข้อสงสัยจากคนที่ชมไลฟ์อยู่ทุกๆช่องทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข่าวพยากรณ์อากาศแบบนี้เราจะนำเสนอ On Air เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ ออนไลน์ indy dot on air dot one รวมถึงเราไลฟ์ในแต่ละช่องทางที่คุณกำลังชมอยู่ในเวลานี้ขอบคุณทุกทุกๆข้อมูลที่พูดคุยกับเรานะคะ เช้านี้ขอบคุณคุณทิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ เช้านี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ และนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ ประจำเช้าวันศุกร์วันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ คุณธนพรคุยเข้ามาเพิ่มเติม คุณพงศักดิ์เพิ่งจะเข้ามาในช่วงท้าย อำเภอเมือง สุราษฎร์ฝนยังคงเยอะเยอะอยู่นะคะ คุณพงศักดิ์นะคะ ฝนยังคงเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวสุภาวดีจะเก็บข้อมูลรายละเอียดนะคะ ตัดเข้าไปให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากไปชมย้อนหลังกันได้ค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
เสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่